วงสาวน้อยเพชรบ้านแพง อุ๋งอิ๋งเช็คซาวด์ทำเอาขนลุก เราจะมาดูกันว่าพี่น้อง FC ทั้งหลายพูดถึงว่าอย่างไรบ้าง โดยเริ่มต้นที่ท่านแรกกล่าวว่า ลูกสาวคนโตของพ่อโจแม่นุชมีแต่คำว่าพัฒนาและอดทนไม่ว่าเสียงนกเสียงกาจะร้องใส่ ยังไงลูกสาวพวกค่อยเอาชนะได้หมด ด้วยความสามารถมาที่ไหน จะมาชนะคนมีบุญลูกสาวอุ๋งอิ๋ง พลังเสียงฟังแล้วขนลุกเลยมุ่นคัก คอมเมนต์ที่สองกล่าวว่า เป็นจังใดเสียงมาเต็มคักเป็นสาวแล้วอีหลาอุ๋งอิ๋งทั้งใจ คอมเมนต์ที่สามกล่าวว่า หลังจากพักเสียงหลายวันจากตรากตรำงานมาหลายร้อยวันเสียง อันทรงพลังก็แสดงอานุภาพที่เพิ่มมากกว่าเก่าให้เห็น คอมเมนต์ที่สี่กล่าวว่า เสียงยังยืนหนึ่งในใจเหมือนเดิมจ้า คอมเมนต์ที่ห้ากล่าวว่า เสียงอีหลานางฟ้ามาเต็มคักมวนแฮกฟังบ่มีเบื่อฮักฮัก คอมเมนต์ที่หกกล่าวว่า นี่คือราชินีหมอลำเพลินคนต่อไปแน่นอน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สวัสดีครับผมเป๊ปซี่คนขับรถสามล้อเครื่องอยู่แถว ตลาดโบเบหรือตลาดมหานาค เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายฮัก และคึดฮอดตลอดเวลาครับคุณอุ๋งอิ๋ง ขวัญใจมหาชน ชาวสยามครับเป็นกำลังใจ ให้เด้อครับฮักคึกฮอดตลอดชีวิตครับผม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ถึกใจคนร้อยเอ็ดคือผมคักกลอนลำเพลินนี้อีหลาลำม่วนม่วนบวกหนึ่ง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า โอ้แม่เจ้าพลังเสียงอีหลาน้อยสุดๆจริงๆ ก้องกังวานพุ่งสาดดีแท้ๆนี้แหละของจริงของแท้ไม่ต้องพูดมากมันสิเจ็บคอสุดยอดจริงๆ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เป็นสาวแล้วเสียงทรงพลังกว่าเก่าเด้อยานแต่ลำโพงแตกนั้นแล้วบาทนี้ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สมฉายาเทพธิดาลำเพลินจริงๆ พ่อโจพูดไม่มีผิดสมเป็นทายาทลำเพลินสุดยอดจริงๆจริงๆรักนะแบบน้อย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น้องร้องด้วยใจรักในการร้องการลำแบบไม่มีกักนี่แหละเสน่ห์ของน้องเสียงนี้ก็สุดยอด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ยังไงเสียงน้องก็กังวานดังระฆังครับสุดยอดองค์หญิงรัตนาภรณ์ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า อีลาแต่งโตแบบนี้กระงามจ้าขอบคุณที่ถ่ายให้เบิ่งจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น้องแบบนั้นคนละเกรดกับอุ๋งอิงเวลาไลน์หรือคลิปอย่าเอามาเทียบกับอุ๋งอิง เลยกระดูกคนละเบอร์ครับเขายังไม่ว่าอะไรแต่ดันไปแซะเขาก่อนเป็น FC น้องจริงเปล่า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ฮักแพงลูกสาวอุ๋งอิงเดอล่า น้องฮักแพงมามินิคอนเสิร์ตด้วยเหรอครับ เขาหมายถึงฮักแพงอุ๋งอิง คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ของแท้บ่จกตาบอกว่ากริยาบทใด หรือบริบทใดก็ยังเป็นนักร้องขวัญใจมหาชนตลอดวันอย่างคำกระแสบ่มีตกยืนหนึ่งในใจ FC ทั่วสารทิศ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เสียงเหมือนคนที่เราเคยรักฟังแล้วนึกถึงน้ำตากล่นบนขอบเตียงหวนนึกถึงแม่นางท่านนั้น คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พลังเสียงอีหลาเต็มคักสะอ่อนม่วนตำใจหลายลูกม่วนหลายลำเพลินเก่งมากๆ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เสียงพุ่งมากเลยครับสุดยอด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ตั้งแต่เพิ่มครบ18เสียงเป็นก้องกังวานขึ้น คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ไฟคือแทงตาท่านผู้ชมดีขนาด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เช็คซาวได้เป็นหมื่นแล้วอีหลา จังคัก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เสียงอีหลาม่วนคักแน่แน่ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เสียงอีหลานางฟ้ามาเต็มคักมวนแฮกฟังบ่มีเบื่อฮักฮัก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เสียงสดสุดยอดมากๆครับ FC อิสราเอล คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า น้ำเสียงสุดจัดจริงๆชัดถ้อยชัดคำพุ่งสุดๆ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ผมว่าฤดูกาลนี้พวกเราได้ฟังลำเพลินเต็มอิ่มแน่อีหลาจัดแน่ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พลังเสียงลำเพลินอีหลาสุดยอดมากจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า แต่ละเพลงอีหลายังบอกเกิดเก่งๆๆๆลูก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เนี่ยเสียงมาเต็มมากๆสุดยอดอีหลา คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กำลังใจให้กันน่ารักทุกคน คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า เสียงเพราะคักลูกสาว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า จากไม่เคยดูหมอลำตามดูตลอดเลยน่ารักวางดี คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ของแท้มีแต่ดีไปหน้าครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า กำลังให้ทีมงานครับ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ได้พักเต็มทีเสียงกังวานมากๆเลยลูกสาว คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า พลังเสียงอีหลาเหลือหลายจ้า คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า คนทางระยองน่าจะได้36 ล้านไป เยอะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า รับผิดชอบหน้าที่ตัวเองน่ารัก จุงเบย คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ป้าเสียงงงก้องกังวานทะลุทะลวงจนสังกะสี แต่กกก คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สายกิกเลยมื้อนี้เสียงอีหลาชุบต้าของเฮาปาดปาด คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดมากๆมาแล้วเสียงฟ้าประทานกำลังสมบูรณ์แบบ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า สุดยอดยอดยอดถอยืน111111ในใจคือหล่าน้อยอุ๋งอิงอิงอิงครับผม คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า ย่าเพลงติวเข้มสาวร้อยเอ็ดชอบชอบ อีหล่ะ คอมเมนต์ที่ถัดไปกล่าวว่า วอนพ่อพลานชัยฤดูกาลจะถึงต้องมาแล้วล่ะ ขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ